อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สมหมายฉุยฉาย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 บ้านห้วยจระเข้ บ้านห้วยจระเข้ตั้งอยู่หมู่ 9 ตำบลบ่อตะโล่ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บ้านห้วยจระเข้ เดิมเป็นป่า แต่ชาวบ้านได้โยกย้ายถิ่นฐานจากตำบลสามเรือน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาอยู่แถวบ้านห้วยจระเข้ โดยชาวบ้านได้จับจองที่ดิน เพราะว่าแถวบ้านห้วยจระเข้นี้เป็นที่ราบลุ่มเหมาะกับการเพาะปลูกทำไมถึงเรียกกันหมู่บ้านห้วยจระเข้เพราะว่าเดิมแถวนี้เป็นหนองคลองบึง เป็นห้วยใหญ่ มีจระเข้อยู่ในห้วยเยอะ ชาวบ้านจึงเรียกแถวนี้ว่าบ้านห้วยจระเข้ มีครัวเรือนทั้งหมด 176 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 577 คน หมู่ 9 ส่วนมากเป็นที่ราบลุ่ม เหมาะกับการทำนาทำเกษตร สมัยก่อนจะทำเกษตรกรคือทำนา แต่พอมีบริษัทสนามกอล์ฟหรือว่าบริษัทนายทุนมาซื้อที่ก็เหลือที่น้อย เลยเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพรับจ้างเป็นส่วนใหญ่ มีคลองธรรมชาติสองคลองคลองน้ำใสกับคลองลำลังช้างตาย และมีคลองชลประทานหนึ่งสายคือคลองห้าขวา ชาวบ้านบ้านห้วยจระเข้นับถือศาสนาพุทธ 100%เต็ม โดยมีวัดห้วยจระเข้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีโรงเรียนบ้านห้วยจระเข้อีกหนึ่งแห่งที่ติดอยู่กับวัด ที่นี่จัดการบริหารโดยผู้นำหมู่บ้าน คือในหมู่บ้านมี 176 ครัวเรือน คือจะแบ่งกันดูแลโดยมีคณะกรรมการหมู่บ้าน 13 คน คนหนึ่งก็จะดูแลประมาณ 10 กว่าครัวเรือน คือดูแลในรอบๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ประชากรส่วนใหญ่ที่นี่ส่วนมากจะเป็นพี่น้องกัน ตอนที่ย้ายถิ่นฐานมา คือจะเป็นเครือญาติกันทั้งหมดจะดูแลง่าย ในแต่ละปีเราจะมีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนก่อนจะส่ง องค์การบริหารส่วนตำบล เขาไปทำแผนอีกทีหนึ่งคือเราจะเรียกชาวบ้านมาประชาคมว่าเดือดร้อนอะไรต้องการโครงการอะไรที่จะทำก่อน ด้านเศรษฐกิจพอเพียงในหมู่บ้านส่วนใหญ่ปลูกผักกินเอง และเป็นบางบ้านก็ ทำการขายส่วนมากจะขายในหมู่บ้าน เมื่อวันพระทีหนึ่งก็จะไปขายที่วัดนะตั้งร้านแผงขายกันเอง เพราะส่วนมากเป็นผักปลอดสารพิษ คือจะไม่ค่อยใช้ยา คือจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยไส้เดือนทำกันเองในหมู่บ้าน จะมีโครงการเรื่องขยะเปียกนะ การคัดแยกขยะก็คือ มีขยะเปียก 100% ในหมู่บ้าน มีทุกครัวเรือน คือ เมื่อทำขยะเปียกคัดแยกแล้ว ก็จะเอามาทำปุ๋ยอ่ะคือ ส่วนมากเอาไปไว้ตามต้นไม้โคนต้นไม้ พอเต็มก็จะดึงถังออกแล้วก็ย้ายที่ในหมู่บ้านจะมีครัวเรือนต้นแบบ2ครัวเรือนก็คือบ้านพี่ปัญญาสิงห์ทองก็คือจะมีทั้งผักมีทั้งปลาคือเขาจะขุดบ่อแล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็นำปลา มาทำปลาเค็มตากแล้วก็เอาไปขายเป็นเศรษฐกิจพอเพียงคือลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนส่วนอีกบ้านหนึ่งก็คือบ้านพี่เอก
แต่ผมก็ปลูกกินผักคือผม เน้นเรื่อง ผลิตอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ให้เวลาพักผ่อนกับตัวเอง แค่นี้
อืม
เดินแค่นี้แต่ไม่เอามากก็กินเท่าที่มี พริกก็ลงมาก็เก็บเลยมันอยู่ตรงไหนก็ได้หาต้องหาเดี๋ยวก็เจอ
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยผักก็อย่างเงี้ยมันหมดไปชุดนึงแล้วคุณจะลงใหม่อีก
ค่ะ
เนี่ยมันก็มีอยู่แค่ นี่น้ำเต้ามาเดี๋ยวก็มาแล้ว
ค่ะ
ก็เอาแค่นี้ คือเราไม่ต้องเหนื่อยมาก นี่ไง พอมันเป็นปุ๊บพอมันได้ที่เราก็เอาไปใช้
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการ
กินแกลบ
ย่อยสลาย ใบไม้ หวาดมาก็ลงนี่
ค่ะ
ครับแล้วก็ น้ำหมักรสจืดรา
ค่ะ
ดไปเรื่อยๆ 2-3 วันราดที
เมื่อต้นปีคือทางคณะกรรมการหมู่บ้านและทางผู้นำหมู่บ้านคือได้พูดคุยกันถึงเรื่องค่าไฟวัดคือมีค่าใช้จ่ายสูง เดือนละหมื่นกว่าเกือบ 20,000 คือก็เลยเรียกคณะกรรมการกับชาวบ้านและก็คณะกรรมการวัด มาประชาคมกันเพื่อ ลดค่าไฟจะทำกันอย่างไร ก็คือมีออกแนวคิดคือใช้โซลาร์เซลล์ชาวบ้านที่ประชาคมกันมาก็คือรวมตัวกันช่วยกันบริจาคประมาณ 200,000 กว่าๆแล้วก็มีวัดออกสัก 4-5 หมื่น คือรวมตัวกันช่วยวัด ไปจ้างเขาประมาณงบประมาณ 300,000 คือตอนนี้จากค่าไฟประมาณ 17,000 18,000 ก็เหลือประมาณ 9,000 หรือ 11,000 เพื่อลดค่าใช้จ่ายของวัด
คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านหมู่ 9บ้านห้วยจระเข้มีทั้งหมด 13 คน ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เด็กอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป มาเป็นสมาชิกในหมู่บ้าน
ก็มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเงินกู้ หลังจากนั้นก็มีการคัดกรองในระดับหมู่บ้าน แล้วก็ผ่านไปยังระดับตำบล
อ่ะ
สมาชิกในหมู่บ้านของเราได้มีการรวมกลุ่มกันทำน้ำพริก เพื่อที่จะนำเอาไปขายที่วัดในช่วงเทศกาลทำบุญ และได้มีการทำขนมไทย มีการถนอมอาหารโดยการทำปลาเค็ม แล้วก็พวกผักสวนครัวได้นำเอามาขายในวันพระต่างๆ ซึ่งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกในครัวเรือนของหมู่เก้าเรา นอกจากจะมีตลาดที่วัดห้วยจระเข้แล้วยังมีตลาดออนไลน์ ซึ่ง ในกลุ่มของขายพวกผลิตภัณฑ์เกษตร
กุ้ง
มีทั้งกุ้ง
กุ้งมีทั้งปลา
ใช่แล้วก็ผัก
ผัก
ซึ่ง มันเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนในหมู่บ้านของเราอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา